แม่ดู
เออ เต็มกล้องหมดเลย พ่อมา
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ถอย เรียบขึ้นมา
ห้ามขาจุ่มน้ำ ห้ามขาแตะพื้น
โอเค
ตัน
แม่ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ แม่ แม่หยุดก่อน พี่ตาลหยุด น้องจะพุ่งจรวด พี่ตาลหยุด น้องจะพุ่งจรวด สาม เอาขาออก น้องจะพุ่งจรวด โอ้ย มันก็ขวางน้องพอดี
โอเค แม่จะพุ่งใช่ไหม
ขาแตะพื้น ขาแตะพื้น ไม่เห็นจะลอยเลย นั่นไงโดนพื้นแล้ว ตัน
อันดานี่ เป็นไง
พยางค์ขาดเก็บตังค์ นู่น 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 ย่นแล้ว
อ้าย ตาเป็นตะคริว น้องเจ็บเด้อ พาน้องไปดู
ตัน ตัน เธอก็ไปคนละทางสิลูก
แม่นะ ขอพุ่งจรวดได้ไหม ได้ไหมแม่ เดี๋ยว พี่ตาลพุ่งพร้อมกัน พุ่งพร้อมกัน พุ่งพร้อมกัน
พี่ตันเพิ่งฉีดวัคซีนมานะ
พุ่งพร้อมกัน
เป็นไข้นะ
อย่างนี้
เขาทำยังไง
อย่างนี้ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป เอา
อันดายืนดูดิ มันลึกแค่ไหน
นั่น ยืนทำไม อ๋อ แม่อนุญาตให้ยืน ให้อันดายืนว่ามันเท่าไหน
พอ หมดเวลา เหลืออีก
ไม่
ให้เวลาอีก 5 นาทีพอ
ไม่ ได้
สัน โอ้เอาเลิก ถ้าเล่นแบบนี้เลิกนะ พังหมด
แม่อันดาทำอย่างนี้ได้ไหมแม่ ทำอย่างนี้ไหม